สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ หนังมันมีชื่อเรื่องว่า The Great Gatsby ออกฉายในปี สองพันสิบสาม แล้วได้รับรางวัลออสการ์ถึง สอง รางวัล มันเป็นเรื่องราวของเศรษฐีคนหนึ่งที่เขาชอบทำอะไรแปลกๆ เขาจะจัดงานปาร์ตี้ทุกสัปดาห์ เพื่อให้ผู้คนในนิวยอร์กมาสนุกสนานกัน แต่ว่าไม่มีใครเคยเห็นหน้าตาของเศรษฐีคนนี้เลย ไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไร ทำไมถึงมีเงินทองมากมายขนาดนี้ แล้วเมื่อเศรษฐีคนนี้ได้เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่ง เรื่องราวความผิดหวัง ความโศกเศร้า และหายนะก็ได้เริ่มต้นขึ้น และตอนจบมันจะเป็นยังไง ก็ลองมาฟังผมเล่าดูนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ชายหนุ่มคนหนึ่ง เขามีชื่อว่านิก นิกเขากำลังทำการบำบัดโรคซึมเศร้าและอาการติดเหล้าอย่างหนัก ที่สถานบำบัดแห่งหนึ่ง หมอก็ได้ถามถึงสาเหตุว่าอะไรทำให้เขาถึงอยากดื่มเหล้าอยู่ตลอดเวลา นิกก็เลยได้เล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งให้หมอฟัง และชายคนนั้นเขามีชื่อว่าแกสบี้ แล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปที่นครนิวยอร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ตอนนั้นนิกเพิ่งเดินทางมาถึงเมืองนี้ และได้เช่าบ้านเก่าๆหลังเล็กๆหลังหนึ่งริมแม่น้ำ ซึ่งมันรายล้อมไปด้วยบ้านของมหาเศรษฐีในนิวยอร์ก และที่สำคัญบ้านที่เขาเช่านี้ได้อยู่ข้างๆคฤหาสน์ของแกสบี้ มหาเศรษฐีที่ชอบทำตัวลึกลับ และที่เมืองนี้นิกเขาก็ได้มีญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้องอยู่คนหนึ่ง วันนี้เขาได้เดินทางไปหาเธอที่บ้าน เธอมีชื่อว่าเดซี่นะครับ และเดซี่เธอก็ได้แต่งงานกับเศรษฐีหนุ่มจอมเจ้าชู้คนหนึ่ง ซึ่งเขามีชื่อว่าทอม ทอมนั้นอยู่ในตระกูลของมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยตระกูลหนึ่งของอเมริกาเลยทีเดียว และคฤหาสน์ของทอมนั้นก็ตั้งอยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำ ตรงข้ามกับบ้านที่นิกได้เช่าไว้นั่นเอง วันนี้พวกเขามาทานอาหารกัน โดยมีเพื่อนสาวของเดซี่ที่ชื่อว่าจอร์แดนมาร่วมทานด้วย ก่อนที่จะทานอาหาร พวกเขาก็ได้มานั่งคุยกัน แล้วทอมก็ได้ถามนิกว่าพักอยู่แถวไหน นิกก็บอกไปว่าเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำนี่เอง ทอมก็เลยถามอีกว่ารู้จักเศรษฐีที่ชื่อแกสบี้ไหมคฤหาสน์ของแกสบี้ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเหมือนกัน นิกก็ได้ตอบไปว่าเขาเพิ่งย้ายมายังไม่รู้จักใครเลยแต่ว่าพอเดซี่ได้ยินชื่อแกสบี้นะครับ เธอก็ถามขึ้นมาว่าแกสบี้คือใครกัน แล้วในตอนนั้นเอง คนรับใช้ในบ้านก็ได้มาบอกว่าอาหารค่ำพร้อมแล้ว ทำให้เดซี่เธอยังคาใจอยู่ว่าแกสบี้คนนี้คือใครกันแน่ ในระหว่างที่กำลังทานอาหารกันอยู่นั้น มันก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ตอนนั้นเอง สีหน้าของเดซี่ก็ได้เปลี่ยนไป เธอดูเศร้าไปทันที เพราะเธอรู้ว่าสายที่โทรมานั้น เป็นสายของผู้หญิงที่ทอมแอบคบอยู่อีกคนนึงโทรมา เธอชอบโทรมาในเวลานี้ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารมันก็เลยดูเงียบงัน ตึงเครียดขึ้นมาทันทีนะครับ ทอมกับเดซี่ก็ได้ลุกขึ้นจากโต๊ะอาหาร แล้วก็ได้มีปากเสียงกัน นิกก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น จอแดนก็เลยได้เล่าเรื่องผู้หญิงที่ทอมแอบคบอยู่ให้เขาฟัง หลังจากที่ทานอาหารกันเสร็จแล้ว นิกก็ได้กลับมาที่บ้านของเขา ตอนจะเข้าบ้าน เขาก็มองเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่สะพานเดินเรือ ซึ่งมันอยู่ในบริเวณคฤหาสน์ของแกสบี้ เขาคิดว่าชายคนนี้น่าจะเป็นแกสบี้ นิกเลยค่อยๆเดินไปที่สะพานเดินเรือ เขามองเห็นแกสบี้กำลังมองไปที่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำ มันมีแสงไฟจากคฤหาสน์ฝั่งตรงข้ามส่องมาเป็นดวงดวงแกสบี้ได้เอื้อมมือไปหยิบแสงไฟเหล่านั้น แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน นิกกำลังคุยกับหมออยู่ เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะพูดถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแล้ว หมอก็บอกว่าถ้าเขาไม่อยากพูดก็ให้เขียนออกมา แล้วหมอก็ได้ยื่นสมุดกับปากกาให้นิก พร้อมกับบอกว่าเขียนทุกอย่างที่คุณอยากระบายออกมา ทุกอย่างมันจะถูกเก็บเป็นความลับ จากนั้นนิกก็ได้เขียนเรื่องราวที่ผ่านมาของเขาลงไปในสมุด เริ่มจากเรื่องวันหนึ่งที่นิกได้นั่งรถไฟไปกับทอม ทอมได้ไปหาผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เขาแอบคบอยู่ พอลงจากรถไฟ พวกเขาก็เดินตรงไปที่อู่ซ่อมรถ ทอมได้เข้าไปคุยกับเจ้าของอู่ แต่พอเจ้าของอู่เผลอ ทอมก็แอบไปหาเมียของเจ้าของอู่ แล้วนัดแนะให้ไปเจอกันที่อพาร์ตเมนต์ของทอมในเมือง ที่อยู่ไม่ไกลนัก นิกก็ทำตัวไม่ค่อยจะถูกนะครับ กลัวว่าเจ้าของอู่จะเห็นทั้งสองคนกำลังแอบนัดแนะกัน และพอได้เวลาทั้งสองคนก็ไปที่อพาร์ตเมนต์ไปมีอะไรกัน โดยมีนิกนั่งรอทั้งสองคนอยู่ที่ห้องรับแขก ผ่านไปสักพักก็มีเพื่อนของผู้หญิงที่ทอมแอบคบอยู่ เปิดประตูเข้ามาทีละคนทีละคน พวกเขาจะมาปาร์ตี้กันที่ห้องนี้ นิกก็เลยได้ร่วมปาร์ตี้ไปกับพวกเขาด้วย นิกสนุกมากกับงานนี้ เช้าวันต่อมา นิกก็ได้ตื่นขึ้นมาที่ชิงช้าหน้าบ้านของเขา เขาจำไม่ได้เลยว่าเขามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง และเขาก็ไม่รู้ตัวอีกเหมือนกัน ว่าที่หน้าต่างคฤหาสน์ของแกสบี้นั้น มีชายคนหนึ่งได้แอบมองเขาอยู่ จากนั้นไม่นานก็ได้มีคนรับใช้จากคฤหาสน์ของแกสบี้ได้เอาบัตรเชิญมาให้นิกไปร่วมงานปาร์ตี้สุดสัปดาห์นี้ ซึ่งแกสบี้ไม่เคยให้บัตรเชิญกับใครเลย นิกเป็นคนแรกที่ได้รับบัตรเชิญนี้ และเมื่อถึงสุดสัปดาห์ บรรดาเศรษฐีต่างก็ทยอยกันขับรถหรูราคาแพง ตรงไปยังคฤหาสน์ของแกสบี้ พวกเขาตั้งตารอคอยที่จะมางานนี้กัน ผู้คนที่มาร่วมงานมีหลากหลายประเภท ทั้งเศรษฐี นักพนัน มาเฟีย รวมไปถึงพวกดาราดังๆมากมาย นิกก็ได้เข้ามาที่งานนี้พร้อมกับบัตรเชิญ ซึ่งมันก็ดูแปลกมาก เพราะผู้คนที่มางานนี้ส่วนใหญ่ไม่มีใครเคยได้รับบัตรเชิญเลย นิกพยายามตามหาแกสบี้นะครับ เพื่อจะขอบคุณเขาที่ได้ส่งบัตรเชิญไปให้ เขาเดินถามหลายคน แต่ทุกคนก็บอกว่าไม่มีใครเคยเห็นแกสบี้หรอก ไม่รู้ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไร ถึงได้มีเงินทองมากมายขนาดนี้ ที่จะเอามาผ่านเล่นได้ทุกสัปดาห์ แต่ยังไงทุกคนก็จะยังมางานนี้ ไม่ว่าเขาจะมีอดีตยังไง ต่างคนต่างรับรู้ไปคนละอย่าง ไม่มีใครรู้จักตัวตนของเขาจริงๆเลยมีข่าวลือถึงขั้นว่าบางทีแกสบี้อาจจะเป็นสายลับให้เยอรมัน หรือบางทีก็ว่าเป็นเจ้าชายมาจากตะวันออกกลาง แล้วนิกก็ได้มาเจอกับจอร์แดนที่งานนี้ด้วย นิกก็ได้เข้าไปถามเธอว่าคุณรู้ไหมว่าใครคือแกสบี้ จอร์แดนก็ตอบว่าเธอก็ยังไม่เคยเห็นแกสบี้เหมือนกัน จากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้เต้นรำ บรรยากาศในงานนั้นสนุกสนานมาก ทั้งเหล้าทั้งอาหาร ทุกอย่างล้วนเป็นแต่ของชั้นเลิศทั้งนั้นแล้วต่อมาก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินมาถามนิกว่าเป็นยังไงบ้างงานนี้สนุกไหมนิกก็บอกไปว่าสนุกมาก แล้วคุณแกสบี้ก็ได้ส่งบัตรเชิญไปเชิญเขามาร่วมงานนี้ด้วย บ้านเขาอะอยู่ข้างๆคฤหาสน์นี่เอง แต่ว่าผมอะยังไม่ได้เจอกับคุณแกสบี้เลย มีคนลือกันว่าคุณแกสบี้อะเขาเป็นพวกสายลับเยอรมันนะ แล้วนิกก็ได้ตบบ่าชายคนนั้น พร้อมกับเดินจากไป แล้วชายคนนั้นก็หันมาบอกนิกว่าฟังคุณพูดแล้วดูเหมือนว่าผมเนี่ยคงจะไม่ใช่เจ้าภาพที่ดีเท่าไหร่เลยนะ ใช่แล้วครับ ชายคนนี้เขาคือแกสบี้นั่นเอง นิกก็ได้หันกลับมามอง และนี่ก็คือครั้งแรกที่ชายทั้งสองคนได้เจอกัน ตอนนั้นเองพลุในงานมันก็ได้ถูกจุดขึ้นพอดี มันยิ่งใหญ่อลังการมากเลย และมันก็ดูเหมือนว่าแกสบี้จะถูกชะตากับนิกนะครับ เขาก็เลยได้ชวนนิกให้ไปล่องเรือกับเขาด้วยในวันพรุ่งนี้ แล้วแกสบี้ก็ได้ขอตัวเพื่อจะไปคุยธุระกับจอร์แดนต่อนิกเองก็อยากจะรู้ว่ามหาเศรษฐีอย่างแกสบี้เนี่ยมีธุระอะไรที่ต้องคุยกับจอร์แดน เขาก็เลยรอจนทั้งคู่คุยกันเสร็จ พอจอร์แดนออกมาแล้วกำลังจะกลับบ้าน นิกก็ได้เดินเข้าไปถามว่าพวกคุณคุยกันเรื่องอะไร จอร์แดนก็บอกว่าเธอได้สัญญากับแกสบี้ไว้แล้วว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร แต่เรื่องที่คุยกันนั้นมันน่าเหลือเชื่อมากๆ คุณต้องไม่เชื่อแน่ว่ามันเป็นเรื่องจริง คืนนั้นนิกก็ได้กลับบ้านไปด้วยความค้างคาใจเป็นอย่างมากว่าเรื่องที่จอร์แดนบอกนั้นมันคือเรื่องอะไรกันแน่ แล้วจากวันนั้น นิกก็เริ่มสนิทกับแกสบี้ พวกเขาทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งแกสบี้ได้มารับนิก แล้วขับรถออกไปด้วยกัน แกสบี้นั้นขับด้วยความเร็ว แล้วก็ถามนิกว่า นิก คุณคิดว่าผมเป็นคนยังไง อยากรู้เรื่องของผมไหม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แล้วแกสบี้ก็ได้เล่าประวัติของเขาให้ฟังว่า เขาเป็นลูกเศรษฐีที่ได้รับมรดกตกทอดมาจากรุ่นปู่รุ่นพ่อ เคยเป็นทหาร เคยไปสงคราม แล้วก็ได้รับเหรียญกล้าหาญ พร้อมกับหยิบเหรียญกล้าหาญออกมาให้ดู แกสบี้พยายามจะซื้อใจนิกนะครับ เขาอยากให้นิกเชื่อใจเขา เพราะตัวตนของเขาจริงๆนั้น เขาว้าเหว่ ไม่มีเพื่อน ไม่มีคนคุยด้วยแบบสนิทใจได้เลย ทุกคนที่เข้ามาหาเขามีแต่หวังเรื่องเงินทองทั้งนั้น แล้วแกสบี้ก็ได้ขอร้องนิกเรื่องหนึ่งให้นิกช่วยเขาหน่อย พอนิกได้ฟังเรื่องที่แกสบี้ขอร้อง เขาก็เลยได้นัดเจอกับจอร์แดน เขาบอกว่านี่มันเรื่องอะไรกัน คุณกับแกสบี้กำลังทำอะไรกันอยู่ เมื่อจอร์แดนเธอรู้ว่านิกคงจะรู้เรื่องที่เธอคุยกับแกสบี้เมื่อคืนงานปาร์ตี้แล้ว เธอจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้นิกฟังว่า เมื่อ ห้า ปีที่แล้วเดซี่กับแกสบี้นั้นได้คบหาเป็นแฟนกัน ทั้งคู่รักกันมาก แต่ว่าโชคชะตาก็ได้เล่นตลกกับพวกเขา แกสบี้ได้ถูกเรียกตัวไปรับใช้ชาติ เขาต้องไปรบ เมื่อสงครามจบ แกสบี้ก็ยังไม่กลับมา เดซี่ได้แต่เฝ้ารอ และไม่มีการติดต่ออะไรจากแกสบี้กลับมาเลย จนเวลาผ่านไป ทอมก็ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอ จนกระทั่งเดซี่และทอมได้ตัดสินใจแต่งงานกัน และในเช้าวันแต่งงานนั้น เดซี่ก็ได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง มันเขียนมาจากแกสบี้ คนรักของเธอ ที่เธอเฝ้ารอคอยเขามาตลอด แต่ว่ามันก็สายไปซะแล้ว เพราะว่าเธอกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานในวันนี้ จอร์แดนก็ยังบอกอีกว่าที่คฤหาสน์ของแกสบี้อยู่ตรงกันข้ามกับคฤหาสน์ของทอมนั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาตั้งใจทำแบบนั้น เพราะเขาต้องการจะอยู่ใกล้ๆกับเดซี่ แม้แค่เห็นแสงไฟยามค่ำคืน จากคฤหาสน์ฝั่งตรงข้ามนั้น เขาก็มีความสุขแล้ว นั่นก็คือคืนที่นิกได้เห็นแกสบี้กำลังเอื้อมมือไปหยิบดวงไฟที่อยู่ไกลออกไปจากฝั่งตรงข้ามแม่น้ำนั่นเอง และที่แกสบี้จัดงานปาร์ตี้ทุกสัปดาห์ ก็เพราะว่าเขาอยากจะเจอเดซี่ที่งาน แต่ว่าเธอไม่เคยมางานปาร์ตี้ของเขาเลย และเรื่องที่แกสบี้ได้ขอร้องให้นิกช่วยเขาก็คือ ให้ช่วยนัดเดซี่มาที่บ้านของนิก เพื่อว่าเขาจะได้มาเจอกับเดซี่นั่นเอง ก่อนจะถึงวันนัด แกสบี้ก็ได้ส่งคนงานคนสวนมาเนรมิตบ้านหลังเก่าๆของนิก ให้เป็นเหมือนสวนดอกไม้ในเทพนิยาย ที่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ ให้มันดูยิ่งใหญ่อลังการ และเมื่อถึงวันนัดทุกอย่างก็ดูเป็นไปตามแผน แต่แกสบี้นั้นดูจะประหม่ามาก เมื่อทั้งสองคนได้เจอกัน มันก็เหมือนกับพวกเขาได้อยู่ในเทพนิยาย ความรู้สึกที่คุ้นเคยเมื่อห้าปีก่อน มันได้หลั่งไหลกลับมา ทั้งคู่ได้นั่งคุยกัน แล้วหลังจากวันนั้นแกสบี้กับเดซี่ก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แต่ก็ต้องหลบๆซ่อนๆจากทอม สามีของเดซี่ แกสบี้นั้นไม่อยากจะหลบซ่อนอีกต่อไปแล้ว เขาก็เลยบอกกับเดซี่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราควรจะบอกความจริงกับทอม ทางด้านทอมเองนั้น เขาก็เริ่มระแคะระคายเรื่องระหว่างเดซี่กับแกสบี้เหมือนกัน เพราะว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่งานปาร์ตี้สุดสัปดาห์ของแกสบี้นั้น แกสบี้ได้ขอเต้นรำกับเดซี่ แล้วทั้งคู่ก็ได้หายออกไปจากงาน แอบไปจูจีกัน พอตอนจะกลับ ทอมก็ได้ถามเดซี่ว่าหายไปไหนมา เดซี่ก็ได้โกหกไปว่าเธอไปกับนิก แต่ทอมเขาไม่เชื่อเธอนะครับ เพราะเขาเห็นเธอออกไปกับแกสบี้ เขาจึงเริ่มสืบหาประวัติของแกสบี้ และเมื่อถึงวันที่แกสบี้จะบอกความจริงกับทอม เขาก็ได้เชิญเดซี่ นิก และก็จอร์แดนมาด้วย พวกเขาทั้งสี่คนมานั่งทานอาหารกัน บรรยากาศมันดูอึดอัดมาก พอแกสบี้จะเริ่มพูดขึ้นมา เดซี่เธอก็กลัวนะครับ เธอก็เลยได้พูดตัดบทขึ้นมาก่อน ว่าพวกเราเนี่ยไปเที่ยวในเมืองกันดีกว่า เธอได้เตรียมห้องเอาไว้แล้ว ทอมก็มองมาที่แกสบี้กับเดซี่นะครับ เหมือนทอมก็จะรู้ว่าพวกเขาทั้งคู่คงจะมาสารภาพความจริง ทอมก็โกรธมาก เลยบอกไปด้วยความโมโหว่าก็ได้ พวกเราไปเที่ยวในเมืองด้วยกัน แล้วทอมก็ได้ขอขับรถของแกสบี้คันสีเหลืองของเขา โดยมีนิกกับจอร์แดนนั่งไปด้วย ส่วนแกสบี้ก็ขับรถคันสีน้ำเงินของทอมไปกับเดซี่ และเมื่อไปถึงที่ห้องพักในเมือง แกสบี้ก็ได้บอกความจริงกับทอมไปว่าเดซี่เคยเป็นคนรักของเขามาก่อน ก่อนที่จะมาเจอกับทอม เธอไม่เคยรักทอมเลย เมื่อทอมได้ยินแบบนั้นเขาก็โมโหนะครับ เขาก็เลยเอาเรื่องของแกสบี้ที่เขาได้ไปแอบสืบออกมาแฉ เขาบอกว่าเงินทองของแกสบี้นั้นมาจากธุรกิจขายเหล้าเถื่อนกับพวกมาเฟีย มันผิดกฎหมาย แล้วก็ยังมีการฟอกเงินด้วย แล้วเงินที่เอามาจัดงานปาร์ตี้นั้น ก็เป็นพวกเงินที่เขาต้องการจะฟอกนั่นเอง ทอมก็ได้ต่อว่าแกสบี้ไปต่างๆนานา จนแกสบี้ก็ทนไม่ไหวนะครับ ทั้งคู่ก็เลยเข้าไปชกต่อยกัน ทุกคนในห้องรวมถึงนิกและจอร์แดนก็ทำอะไรไม่ได้ ปล่อยให้ทั้งคู่ต่อสู้กัน เดซี่เอง เธอก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกัน เธอก็เลยบอกให้พวกเขาหยุด และเธอก็ไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว ทอมก็เลยพูดประชดไปว่า งั้นเธอก็กลับไปกับแกสบี้สิ แล้วแกสบี้ก็เดินออกจากห้องไปกับเดซี่นะครับ แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่อู่ซ่อมรถ เจ้าของอู่กำลังทะเลาะกับเมียของเขาอยู่ เพราะเขาเริ่มรู้แล้วว่า เธอแอบนอกใจเขา ตอนนั้นเอง เมียเจ้าของอู่ก็ได้วิ่งหนีออกมา เพราะกลัวจะโดนสามีของเธอทำร้าย เธอวิ่งออกไปด้านนอก แล้วมันก็ได้มีรถสีเหลืองที่แกสบี้กับเดซี่ขับมา พุ่งเข้าชนอย่างเต็มแรง จนทำให้เธอกระเด็นลอยขึ้นไป แล้วตกลงมากระแทกพื้น จนเสียชีวิตคาที่ แกสบี้นั้นไม่ได้จอดรถลงมาดูเธอเลย พวกเขาขับรถหนีไปอย่างรวดเร็ว แล้วพอรถคันสีน้ำเงินของทอมขับมาถึงที่อู่ ตอนนั้นผู้คนมากมายกำลังมุงดูอุบัติเหตุ รถชนคนแล้วหนีไป ทอมก็ได้เดินลงมาดู แล้วก็พบว่าผู้หญิงคนที่ถูกรถชนนั้น คือชู้รักของเขานั่นเอง ทางเจ้าของอู่ก็ได้แต่บอกว่าคนขับรถที่ชนนั้น ขับรถสีเหลือง พอทอมได้ยินแบบนั้น เขาก็เลยเดินไปบอกกับเจ้าของอู่ว่าเขารู้ว่าใครเป็นคนขับรถสีเหลืองคันนั้น ทอมได้บอกกับตำรวจไปว่า คนที่ขับรถสีเหลืองคันนั้นก็คือแกสบี้ แล้วหันไปบอกกับทางเจ้าของอู่ว่าแกสบี้เนี่ยอาจจะเป็นชู้กับผู้หญิงคนที่ตายนั้นด้วยก็ได้ ทอมพยายามป้ายความผิดเรื่องการคบชู้ของเมียเจ้าของอู่ไปให้กับแกสบี้นะครับ แต่ว่าคนที่รู้ความจริงทุกอย่างก็คือนิก เขารู้เรื่องของแกสบี้กับเดซี่และการคบชู้ของทอมกับเมียเจ้าของอู่ เขารู้สึกอึดอัดมากกับนิสัยจอมปลอมของพวกเศรษฐีเหล่านี้ แล้วนิกก็ได้ไปหาแกสบี้เพื่อจะต่อว่าเขาเรื่องชนแล้วหนีแกสบี้ก็ยอมรับผิดทุกอย่างแต่นิกนั้นดูออกว่าแกสบี้นั้นพยายามปกป้องเดซี่อยู่เพราะจริงๆแล้วเดซี่เป็นคนขับรถไม่ใช่แกสบี้นะครับแล้วนิกก็ได้บอกให้แกสบี้ไปพักผ่อนเดี๋ยวเขาจะไปดูเดซี่ที่บ้านของเธอว่าเธอเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะกลับมาอยู่เป็นเพื่อนกับแกสบี้ แล้วพอไปถึงที่บ้านของเดซี่นิกก็แอบได้ยินเดซี่กำลังคุยกับทอมทอมดูเหมือนว่าจะรู้ความจริงแล้วว่าเดซี่เป็นคนขับรถชนชู้รักของเขาตายไปเขาก็บอกกับเดซี่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะจัดหาทนายให้แต่ตอนนี้เขากับเดซี่จะหนีไปด้วยกันก่อนรอให้เรื่องมันเงียบเราค่อยกลับมาแล้วพอนิกกลับมาหาแกสบี้เขาก็ไม่กล้าจะบอกเรื่องที่เขาเพิ่งได้ยินมาว่าทอมกับเดซี่กำลังจะหนีไปด้วยกันแกสบี้ก็บอกว่าเดซี่เธอต้องการเวลาตอนเช้าเธอจะโทรมาหาเขาแล้วพวกเราก็จะหนีไปด้วยกันยังไงแกสบี้ก็ยังคงเชื่อใจเดซี่อยู่แล้ว แล้วในคืนนั้นเองระหว่างที่รอให้ถึงตอนเช้าแกสบี้ก็ได้เล่าเรื่องราวของเขาให้นิกฟังว่าจริงๆแล้วเขาน่ะไม่ได้เป็นลูกเศรษฐีหรอกเขาเป็นแค่ลูกของชาวนาจนๆและเมื่อตอนเขาอายุสิบแปดปีเขาได้ไปช่วยเหลือชายคนหนึ่งจากเรือล่มในทะเลชายคนนั้นเขาเป็นกัปตันเรือเขาได้พาแกสบี้ออกเรือไปกับเขาด้วยเขาสอนแกสบี้ทุกอย่างตั้งแต่การแต่งตัวการพูดจาการวางตัวและความเป็นสุภาพบุรุษและนั่นก็เลยทำให้แกสบี้ทำตัวเข้ากับพวกเศรษฐีในนิวยอร์กได้ไม่ยากตอนนี้นิกก็ได้รู้แล้วว่าทุกอย่างที่แกสบี้ทำไปนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเขาทำเพื่อเดซี่เขาอยากจะแต่งงานกับเธอและจดหมายที่เขาเขียนให้เดซี่ในวันแต่งงานนั้นเขาบอกให้เดซี่รอรอให้เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาจะรีบกลับไปแต่งงานกับเธอทางด้านเจ้าของอู่เขาได้หยิบปืนแล้วก็ตรงไปที่คฤหาสน์ของแกสบี้ส่วนแกสบี้เขาก็กำลังว่ายน้ำอยู่และรอโทรศัพท์จากเดซี่โทรมาพอเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแกสบี้ก็รีบขึ้นจากสระน้ำตอนนั้นเองก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเจ้าของอู่ได้ยิงแกสบี้จากทางด้านหลังยิงเข้าไปตัดที่ขั้วหัวใจของแกสบี้เขาได้เสียชีวิตในทันทีส่วนเจ้าของอู่ก็ได้ใช้ปืนกรอกปากตัวเองตายตามไปอีกคนแล้วทางหน้าหนังสือพิมพ์ก็ได้ออกข่าวไปว่ามหาเศรษฐีแกสบี้เล่นชู้กับเมียคนอื่นขับรถชนแล้วหนีจนโดนสามีของเธอมาตามฆ่าซึ่งข้อกล่าวหาทั้งหมดนี้มันไม่เป็นความจริงเลยแต่ว่าแกสบี้เขาก็ไม่สามารถกลับมาอธิบายความจริงได้และในงานศพของเขาก็ช่างเงียบเหงาซะเหลือเกินไม่มีผู้คนที่เคยมางานปาร์ตี้ของเขามาร่วมงานศพเลยแม้กระทั่งเดซี่เองก็ยังไม่มามีเพียงแค่นิกคนเดียวเท่านั้นที่เป็นเหมือนเพื่อนแท้ของเขาอยู่กับเขาจนนาทีสุดท้ายแล้วหนังก็ได้จบลงสรุปนะครับแกสบี้นั้นน่ะเขามีความรักอันยิ่งใหญ่เขาพยายามกระเสือกกระสนจากคนที่ไม่มีอะไรจนกลายมาเป็นมหาเศรษฐีที่เขาทำทุกอย่างได้ก็เพราะว่าเขามีความตั้งใจเพียงอย่างเดียวคือจะกลับมาแต่งงานกับคนที่เขารัก แม้ว่าชีวิตของแกสบี้เนี่ยที่ดูยิ่งใหญ่อลังการดูน่าอิจฉานะครับแต่จริงๆแล้วก้นบึ้งของชายหนุ่มคนนี้มันช่างน่าสงสารมากๆเขาไม่มีเพื่อนแท้จริงๆสักคนเลยจนกระทั่งเขาได้มาเจอกับนิกแล้วข้อคิดที่เราได้จากหนังนะครับไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จีรังยั่งยืนอะไรที่เราคิดว่าสวยหรูบางทีเบื้องหลังมันอาจไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสอง คะแนนและได้รับรางวัลออสการ์อีกสองรางวัลนะครับในปีนั้น แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ